ไปกันแค่ภูเก็ตค่ะ โดยเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะ ได้มีการประชุมติดตามความคืบหน้า มาตรการเข้าออกราชอาณาจักร และก็มาตรการสาธารณสุขที่สนามบินภูเก็ตค่ะ หลังจากที่ศบคเองก็ได้ยกเลิกระบบ Test and Go สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติ ที่จะเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรนั่นเองค่ะ พลเอกสุพจน์มาลานิยมนะคะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะ ลงพื้นที่ที่ท่าอากาศยานภูเก็ตค่ะ เพื่อตรวจความพร้อมการดำเนินการตามนโยบายการเปิดประเทศ หลังจากที่ประชุมศบคแรกวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา ได้มีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ค่ะ แล้วก็วิธีสำหรับนักท่องเที่ยวและก็คนไทย ที่จะเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร โดยให้ยกเลิกระบบ Test and Go ค่ะ มีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 65 นี้เป็นต้นไป โดยเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะได้มีการตรวจเยี่ยมจุดคัดกรอง ด้านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ จุดตรวจหนังสือเดินทาง รวมไปถึงจุดตรวจศุลกากร แล้วก็พื้นที่บริเวณโถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศค่ะ รวมทั้งได้รับฟังการบรรยายสรุปความพร้อมการดำเนินการตามนโยบายการเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ของหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดภูเก็ตก็มีนายพิเชษฐ์ปานาพงศ์ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ เราไปฟังเสียงของพลเอกสุพจน์มาลานิยมกันค่ะ
นี้ผมเดินทางมาดูก็เนื่องจากว่าเรา มีมติจากที่ประชุมศบคนะครับให้มีการปรับ ระบบการเข้าประเทศ ประเทศไทยเนี่ยจะมี2จุดใหญ่ๆก็คือที่สุวรรณภูมิแล้วก็ที่จังหวัดภูเก็ตนะ จังหวัดภูเก็ตนี่ก็แข็งแรงมาตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่ว่าจะใช้ระบบอะไรในการคัดกรองคนเข้าประเทศในยุคโควิดเนี่ยภูเก็ตทำได้ดีมาตลอด นะครั้งนี้ภูเก็ตก็จะต้องรับศึกหนักนะครับเพราะนั้นก็เป็นโอกาสที่ผมได้เดินทาง มาดูมาแนะมา ชี้แจงแนวทางแล้วก็มาพูดคุยหารือก็ทราบว่าทางจังหวัดภูเก็ตได้มีการเตรียมการเป็นอย่างดีนะครับ ระบบต่างๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนักท่องเที่ยวก็จะมีจำนวนมากขึ้นนะครับ ก็ทางภูเก็ตมีความพร้อมครับ
นะครับภูเก็ตก็มีความพร้อมและที่บรรยากาศทั่วไปที่สนามบินภูเก็ตเนี่ยมีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวในภูเก็ตและจังหวัดท่องเที่ยวอันดามันอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งเที่ยวบินภายในประเทศและระหว่างประเทศคึกคักเลยครับน้องยิ่งออม
ใช่ค่ะ
เงียบกันไปนานนะครับรายได้หดหายกันไป
อืม
โรงแรมแหล่งท่องเที่ยวประชาชนทุกอาชีพก็จะได้กลับมาฟื้นตัวกันได้นะครับนะ